คุณผู้ชมคะหลายๆคนชอบการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อย่างการซื้อคอนโดปล่อยเช่า แต่บอกเลยนะคะว่าปัญหามันจะตามมามากมายจริงจัง ไหนจะสัญญา ไหนจะค่าเช่า และยังมีปัญหาสาธารณูปโภคอีกด้วยนะคะ โอ้โห ปวดหัวจริงจัง แต่ปัจจุบันได้มีรูปแบบใหม่แห่งการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ระดับพรีเมียมมากๆ ช่วยให้นักลงทุนสะดวกสบายมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น เพียงเราใช้โปรแกรมการลงทุนแบบใหม่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ผู้บริหารระดับมืออาชีพที่คิดค้นโปรแกรมการลงทุนนี้ อยู่กับเราเรียบร้อยค่ะโอ้โห ตอนนี้นั่งแบบชิลๆ สบายๆ ผลิตนั่งอยู่ชั้น สามสิบเก้า ของ Hampton Origin ทองหล่อสิบ พาโนรามาวิวของกรุงเทพมหานคร เรามาคุยกับคุณเอกันดีกว่า สวัสดีค่ะคุณเอคะ
สวัสดีครับคุณลีสวัสดีครับ
ช่วยเล่าการทำงานของโปรแกรม Hampton ทองหล่อในการลงทุนให้หน่อยค่ะ
ครับก็โปรแกรม Hampton Investment Property นะครับก็เป็นโปรแกรมที่เป็นการลงทุนในคอนโดนะครับเพื่อเอามาทำเป็น
อืม
Service Apartment ใครที่ลงทุนในคอนโดเนี่ยสินทรัพย์ไม่หายแน่นอนครับชนะเงินเฟ้อแน่นอนสำหรับในช่วงภาวะแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
และสิ่งที่ดีที่สุดของโปรแกรม Hampton ก็คือการที่เราใช้มืออาชีพนะครับในการที่เอาไปปล่อยเช่าเป็น Service Apartment นะครับตัวนี้เนี่ยลูกค้าไม่ต้องเหนื่อยทำเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบโปรแกรมจะรันไป
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับของโปรแกรมนี้ก็คือว่าการที่ทำกันเป็นกลุ่มนะครับก็คือสมาชิกของแฮมตันทั้งหมดเนี่ยจะมีการเฉลี่ยรายได้กัน
อืม อืม
นะครับโดยที่เอาเหมือนว่ารายได้เกิดมากี่ห้องก็เอามาเฉลี่ยทุกห้องจะได้รับเงินในทุกๆเดือนเนี่ยครับ
อื
เฉลี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับต่อตารางเมตรเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งใหม่มากที่ยังไม่มีในกรุงเทพนะครับเราถือว่าแฮมตันเป็น
ม
investment property ตัวเดียวที่เฉลี่ยรายได้ให้กับนักลงทุนทุกคนแบบเสมอภาคครับผม
มันน่าสนใจจริงๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าให้เงินของเราไปทำงาน แถมมีทีมงานบริหารจัดการ ให้เงินต้นของเราอยู่นะอยู่อยู่ อันนี้เขาไปบริหารให้เสร็จสรรพเลย แล้วถ้าเราจะลงทุนจุดเด่นของโปรแกรมนี้มันคืออะไรคะคุณเอ
ครับต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกตัวนะครับจุดเด่นก็คือ location นะครับยิ่งเป็น
ค่ะ
location ที่ดีเนี่ยนะครับหมายความว่าวันหลังเนี่ยไม่มีสิทธิ์ครอบครองอย่างเงี้ยครับทำให้สินทรัพย์อยู่ในมือเนี่ยมันราคาพุ่งขึ้นนะครับพุ่งขึ้นอย่างมากมายนะครับก็อย่างที่บอกครับก็คือทองหล่อเราเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
location ที่ใครจะครอบครองได้ยากแล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันหมดไปบางคนบอกว่าแพงหรือถูกเนี่ยแต่ว่ามันเดินหน้าอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย
หาไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
การที่ได้เป็นเจ้าของนี่แหละครับมันเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนบางคนนะครับแล้วก็ จุดเด่นตัวที่สองนะครับก็คือว่าผู้ลงทุนสบายๆเลยนะครับเพราะมีคนดูแลเป็น
ค่ะ
สิบ สิบ ปีนะครับหมายความว่ามีคนผลิตเงินมีคนดูแลผู้เช่าให้เราส่งเงินให้นะครับอันนี้ครับก็คือจะเกิดความสบายให้กับผู้ลงทุนนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นระบบที่ไม่เคยมีมาก่อนครับผม
ค่ะ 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 นี่คือ สอง จุดเด่นใหญ่ ๆ เลย อันที่หนึ่ง location prime area หมดแล้วหมดเลย แต่ว่าถ้าเรามีสัดส่วนในความเป็นเจ้าของมันขึ้นทุกวัน อันที่สองมืออาชีพมาจัดการให้เราหมดเลย ถ้าเราไปปล่อยเช่าเองไปหาผู้เช่าอุ้ยตายปวดหัว เราก็ไม่รู้ผู้เช่าคนนี้มันจะจ่ายเราทุกเดือนหรือเปล่า อันนี้นั่งเฉยๆยิ้มยิ้มเพราะเขามืออาชีพ
ครับก็แฮมตันนี่นะครับเรากล้าที่จะมาทำโครงการนี้ให้กับผู้บริโภคนะครับเพราะเราเป็นเจ้าเดียวที่ทำอยู่นะครับเป็นเพราะว่าทางบริษัท Origin เองเนี่ยเรานอกจากเรามีคอนโดแล้วนะครับเรามียังมีกลุ่มสายโรงแรมนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น service apartment เป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตระกูลแฮมตันเนี่ยเราคาดหวังไว้นะครับที่ สี่พันห้าร้อย key นะครับก็คือว่าไม่ใช่แค่ทองหล่อที่เดียวนะครับเราเนี่ยทำงานกันในหลาย
อืม
location นะครับ super location หลายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะสร้างความมั่นใจให้ทุกท่านว่าการร่วมมือกับแฮมตันเนี่ยนะครับก็เราเนี่ยครับไม่ได้มาเฉพาะโครงการเดียวนะครับ key ของเราใหญ่มากแล้วก็ทำกันอย่างเป็นระบบเป็นมืออาชีพจริงๆครับ
อย่างที่บอกนะคะ วันนี้ข่าวดีๆ มาฝากให้กับแฟนๆ เงินต้นยังอยู่ แต่สินทรัพย์มากขึ้น นั่งรอยิ้มทุกเดือนมีรายได้เข้า มืออาชีพไปทำงานให้เรา นี่เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเอมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ เพราะว่าผืนแผ่นดินจะไม่มีวันเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ แต่เราสามารถเพิ่มมูลค่าได้เลย หากเราลงทุนในที่ดินทำเลทองนะคะ สุดท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณ Hampton Investment Property จาก Origin Property ที่ได้นำข้อมูลดีๆ มีสาระมีประโยชน์เพราะเราชอบมากๆเลยนะคะสำหรับที่จะลงทุนค่ะ